สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับบริษัท VB Engine Impact จำกัด สำหรับผมวันนี้นก VB ก็มีหลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาว่า เครื่องยนต์ Tazawa X V Valve ของเราเนี่ยมีรุ่นไหนกันบ้าง นะครับแล้วก็มีความสับสนกันว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาไขข้อข้องใจข้อสอบถามนะครับว่าเจอ Tazawa X V Valve ของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยกี่รุ่น จริงๆแล้วเนี่ย Tazawa X V Valve ของเรามีทั้งหมดด้วยกันทั้งถ้าเรียกเป็นรุ่นแบ่งเป็น2รุ่นคือรุ่น7แรงครึ่งนะครับกับรุ่น18แรงแต่วันนี้เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะนำเสนอรุ่นที่3ของเราตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ มารีน16แรงม้าไม่มีกาวนาในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยเครื่องยนต์ทั่วไปเนี่ยจะมี governor หรือกาวนาเป็นตัวล็อกรอบไม่ให้รอบเนี่ยทำงานเกินไปเพราะว่าถ้ารอบเนี่ยมันเกินจาก 3,600 รอบมากเกินไปเนี่ยเครื่องยนต์ที่ไม่มีคุณภาพนะครับใช้วัสดุชิ้นส่วนที่ไม่แข็งแรงไม่ทนทานเนี่ยโอกาสพังและเสียหายมีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาตัวที่มีกาวนามาล็อกไว้เพื่อไม่ให้มันทำงานเกินแต่ในขณะเดียวกัน สินค้าตัวนี้ ตัว 16 แรงมารีน X ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีกาวนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทำรอบของเขาได้จะอยู่ตั้งแต่ 4,200 รอบจนถึง 4,500 รอบอย่างแรกเลยเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเขาเรียกว่ากองเปลือยกองเปลือยเนี่ยเราจะเป็นรุ่นตัวนี้เราจะให้มานะครับใส่ให้มาด้วย นะครับตัวที่2เราจะมีในเรื่องของตัว หัวเทียนปลั๊กหัวเทียนตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีทำให้ไฟเนี่ยระบบของไฟเดินได้ดีแล้วสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็อย่างที่3ก็คือในเรื่องของตัววาล์วนะครับตัววาล์วของเขาเนี่ยวาล์วของเขาจะวาง ทะแยง25องศามุม25องศาและตัว ชุดของวาล์วเขาเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆกับ เครื่องในรถยนต์ของเรา นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวเนี้ยเดี๋ยวที่เราให้มาเนี่ย เราจะเห็นว่าเราจะมีท่อตัวนี้มาท่อเนี้ยจะเป็นท่อรีดนะครับท่อตรง สำหรับเพิ่มแรงม้าได้อีกแล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็คือเสื้อสูบถามว่าเสื้อสูบนี่ดียังไงเสื้อสูบตัวนี้หนา สังเกตดีๆที่อื่นเนี่ยครีบเขาจะเล็กร่องระบายเขาจะเล็กตัวนี้เนี่ยจะเป็นร่องครีบที่ให้ร่องขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดีไม่กักเก็บสะสมความร้อนอยู่ในห้องเครื่องทำให้เครื่องเดินเนี่ยไม่เรียบไม่ smooth นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของตัวลานดึงตรงเนี้ยมีความสวยทนทานตัวคลิปตัวนี้เนี่ยจะเป็นคลิปจับที่เป็นยางนุ่มมือ โดยเฉพาะยิ่งตัวนี้เนี่ยเป็นลานดึงเบา นะฮะเรามาดูกันว่า ตัวนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้าง ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นเพลา ชิ้นเดียวกันเราจะไม่ตัดต่อน้ำหนักดีลูกปืนเนี่ยเราเป็น NGK อย่างดีของญี่ปุ่นนะครับทำให้ลื่นมากนะครับแล้วก็ลูกสูบเป็นลูกสูบขนาดใหญ่นะครับ T-shape บางเบาพร้อมทั้งตัวแหวนตัวนี้ให้แหวนมาอย่างดีเบามากเลยนะครับประมาณ 1.2 มิลเท่านั้น นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ชุดเสื้อสูบ ฝาสูบชุดฝาวาล์วทำจากเหล็กอย่างดี แข็งแรงทนทานสามารถมั่นใจได้ว่า ตัว 16 แรงมารีนวีวาลตัวนี้ที่เขาเรียกว่าไม่มีกาวนาเนี่ยตอบโจทย์คุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ